สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องยุคกำเนิดจักรวาลเลยนะครับเอ่อที่เขาเรียกว่ารุ่งอรุณแห่งจักรวาลหรือ Cosmic Dawn
ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ คือเป็นช่วงแค่ประมาณพันล้านปีแรก ๆ หลังบิ๊กแบงที่ดาวฤกษ์ดวงแรก กาแล็กซีแรก ๆ มันเริ่มก่อตัวขึ้นมา
อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าการจะมองย้อนกลับไปดูยุคนั้นเนี่ย เออมันท้าทายมากนะคะ
ท้าทายยังไงครับ
คือจักรวาลตอนนั้นนะคะ มันเต็มไปด้วยเอ่อเหมือนม่านหมอกของไฮโดรเจนที่เป็นกลาง มันบดบังแสงจากยุคแรก ๆ ไปเยอะ
อ๋อ เหมือนมีหมอกบังว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ทำให้สัญญาณแสงที่ส่งมาถึงเราในปัจจุบันเนี่ยมันจางมากๆมากๆเลย
ขนาดกล้องดีๆ อย่าง Hubble หรือ James Webb ก็ยังยาก
ใช่ค่ะ แม้แต่กล้องพวกนั้นก็ยังต้องพยายามอย่างหนักเลยค่ะ ถึงจะพอมองเห็นอะไรได้บ้าง
นั่นก็เลยทำให้เอ่อที่ผ่านมาความเชื่อหลักๆ ก็คือต้องใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศเท่านั้นใช่ไหมครับ ถึงจะศึกษาเรื่องนี้ได้เพราะต้องหนีชั้นบรรยากาศโลก
ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่เชื่อกันแบบนั้นมาตลอด แต่ว่าล่าสุดนี่เหมือนจะมีข่าวดีนะคะ
ข่าวดียังไงครับ
คือมีทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติค่ะ เขาใช้หอดูดาวภาคพื้นดิน ชื่อว่า CLASS
คลาส
ใช่ค่ะ Cosmology Large Angular Scale Surveyor อยู่ที่ทะเลทรายอาตากามาในชิลีที่แห้งมาก
ครับทำเลดีเลย
ๆ ค่ะ ทีนี้เขาก็เพิ่งประกาศความสำเร็จคือตรวจจับสัญญาณจากยุคกำเนิดจักรวาลได้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ จากพื้นโลกเลยค่ะ
โห จากพื้นโลกเลยเหรอครับ อันนี้น่าสนใจมาก ปกติคิดว่าแทบเป็นไปไม่ได้ แล้วสัญญาณที่ว่านี่คืออะไรครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สัญญาณที่คลาสตรวจเจอเนี่ย เป็นสัญญาณชนิดพิเศษนะคะ เขาเรียกว่าสัญญาณ polarize
Polarize
ค่ะ ของรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล หรือที่เราคุ้นกันว่า ซี เอ็ม บี นะคะ
อ๋อ ซี เอ็ม บี แสงจางๆ ที่หลงเหลือจาก Big Bang
ใช่ค่ะ ตัวนั้นเลย แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ polarize แล้ว คือมันเกิดขึ้นตอนที่แสง ซี เอ็ม บี จากยุคแรก ๆ เนี่ย เดินทางผ่านอวกาศมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วพอมาถึงยุคหลังที่ดาวฤกษ์ดวงแรก ๆ มันเกิด แล้วมันก็ไปเจอกับอิเล็กตรอนอิสระเข้า
อิเล็กตรอนอิสระ มาจากไหนครับตอนนั้น
มาจากการที่ดาวฤกษ์รุ่นแรก ๆ ค่ะ พอพวกมันเริ่มเปล่งแสง เริ่มทำงาน มันก็ปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี พลังงานสูงออกมา
อืม
รังสี ยู วี พวกนี้แหละค่ะ ที่ไปทำให้ไฮโดรเจนที่เป็นกลางที่มีอยู่เต็มจักรวาลตอนนั้น มันแตกตัวออก
อ๋อ กระบวนการที่เรียกว่า reionization หรือการแตกตัวครั้งใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอไฮโดรเจนแตกตัว มันก็ปล่อยอิเล็กตรอนออกมาเป็นอิสระ ซึ่งอิเล็กตรอนพวกนี้ล่ะค่ะ ที่ไปทำปฏิกิริยากับแสง ซี เอ็ม บี ที่เดินทางผ่านทำให้แสง ซี เอ็ม บี มันเกิดการ polarize ขึ้นมา
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนนะครับ กว่าจะได้สัญญาณนี้มา แล้วยังต้องมาวัดจากพื้นโลกอีกที่มีสัญญาณรบกวนเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ มันท้าทายมาก ๆ เลย คือสัญญาณ polarize ที่ว่าเนี่ยนะคะ มันจางกว่าแสง CMB ปกติไปอีกประมาณล้านเท่าได้
ล้านเท่า
ค่ะ แล้วไหนจะต้องเจอสัญญาณรบกวนบนโลกอีกทั้งจากชั้นบรรยากาศ คลื่นวิทยุต่างๆ สัญญาณมือถือ หรือแม้แต่ความร้อนจากพื้นดินเองเอ่อการที่ตรวจจับได้นี่ ถือเป็นความสำเร็จทางเทคโนโลยีที่แบบว่าสุดยอดมากๆค่ะ
แล้วเขาทำได้ยังไงครับ มีวิธีหรือเทคนิคพิเศษอะไรในการกรองสัญญาณที่มันจางขนาดนั้นออกมา
คุณยุนยางหลี่ที่เป็นผู้นำการวิจัย เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพดีมากเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแสง polarize จากยุค reionization เนี่ย มันต้องเหมือนแสงแดดจ้าๆที่สะท้อนบนฝากระโปรงรถยนต์นะคะ
อ๋อ แสงจ้าๆที่แยงตาเรา
ใช่ค่ะ ส่วนกล้อง CLASS เนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดด polarize ที่เราใส่กัน
ครับครับ
คือมันช่วยกรองแสงสะท้อนที่จ้ามากๆมันออกไปทำให้เรามองเห็นตัวสัญญาณจริง ๆ ที่เราอยากเห็นที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นได้ชัดขึ้น
อ๋อ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ เห็นภาพเลย แต่ทีนี้พอกรองได้แล้ว เขามั่นใจได้อย่างไงครับว่าไอ้ที่วัดได้เนี่ยมันคือสัญญาณจากยุคโน้นจริง ๆ ไม่ใช่สัญญาณรบกวนอย่างอื่นที่มันบังเอิญหลุดรอดการกรองเข้ามา
คำถามดีมากค่ะ คือทีมวิจัยเขาก็ระวังเรื่องนี้มาก ๆ ค่ะ เขาไม่ได้ดูแค่ข้อมูลจากคลาสอย่างเดียว
อืม
แต่เขานำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปเปรียบเทียบ ไปตรวจสอบความสอดคล้อง กับข้อมูลจากภารกิจอวกาศ ที่เคยศึกษา CMB มาก่อนหน้านี้ อย่างเช่นดาวเทียม BlueMap ของ NASA
ครับ
BlueMap ดังมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ดาวเทียมพลังก์ของ อี เอส เอ ด้วย การที่เช็คข้อมูลข้ามแหล่งแบบนี้ค่ะ มันช่วยยืนยันได้ว่าสัญญาณที่เจอน่ะถูกต้อง แล้วก็ช่วยปรับปรุงความแม่นยำของการวัดได้อีกเยอะเลย
อ๋อ มีการ cross check กับข้อมูลอวกาศด้วย แบบนี้ก็ยิ่งน่าเชื่อถือนะครับ แล้วความสำเร็จครั้งนี้มันมีความสำคัญยังไงในภาพใหญ่ของการศึกษาจักรวาลครับ
สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดหน้าต่างบานใหม่ ให้เราเข้าใจยุค reionization ได้ละเอียดขึ้นมากๆ
ครับ
ซึ่งเป็นยุคที่สำคัญมาก
ใช่ครับ
เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อสำคัญเลย คุณชาลส์เบนเนตที่เคยนำทีม ดับเบิลยู เอ็ม เอ พี นะคะ เขายังบอกเลยว่าการวัดสัญญาณจากการแตกตัวครั้งใหญ่นี้ได้แม่นยำขึ้น ถือเป็นพรมแดนใหม่ที่สำคัญมาก ๆ ของการวิจัย CMB เลยทีเดียว
โห ขนาดนั้นเลย
อาจจะให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องลึกลับอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น สสารมืด หรือพวกอนุภาคนิวทริโนก็ได้ค่ะ
แสดงว่าสรุปได้ว่าความสำเร็จของคลาสครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเจอสัญญาณสำคัญสำคัญอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันเป็นการพิสูจน์เลยว่า เทคโนโลยีของหอดูดาวภาคพื้นดินอยู่นี้มันไปไกลมาก จนสามารถทลายข้อจำกัดเดิมๆได้
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในการสำรวจจักรวาลยุคแรกเริ่มได้ เทียบเคียงกับภารกิจอวกาศที่ลงทุนสูงๆได้เลย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการทลายกรอบความคิดเดิมๆไปเลยนะคะ ที่ว่าเรื่องแบบนี้ต้องพึ่งโครงการอวกาศแพงๆเท่านั้น มันก็เปิดโอกาสให้การวิจัยแนวหน้านี้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วย
จริงครับ น่าสนใจมาก
แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า เออ ในเมื่อวันนี้เราเอาชนะความท้าทายในการจับสัญญาณจางๆ จากยุคกำเนิดจักรวาลจากพื้นโลกได้แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีข้อจำกัดอื่น ๆ อีกไหมในการสังเกตการทางดาราศาสตร์จากพื้นโลก ที่เอ่อวันหนึ่งอาจจะถูกทลายลงได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ ๆ ในอนาคต
โห เป็นคำถามที่น่าคิดและน่าติดตามมาก ๆ เลยครับ ว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะพาเราไปสำรวจอะไรได้อีกบ้างจากพื้นโลกของเรานี่เอง